ที่อยู่ข้างหน้าพวกคุณเนี่ยก็คือ The Smiling Man นะครับ ชายที่จะคอยฉีกยิ้มให้คุณเวลากลางคืนตอนที่คุณเดินกลับบ้านคนเดียว เกมนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเคยเป็นหนังสั้นมาก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูนะครับ บอกเลยว่า The Smiling Man เนี่ยหลอนมากนะครับ ไปหาดูกันใน YouTube ได้นะครับ search ไปเลย The Smiling Man เอาเลยครับ ไม่รู้แหละว่าคุณเคยดูมาหรือเปล่า แต่ตอนนี้เนี่ยผมจะไปดูว่า The Smiling Man เนี่ยมันจะเหมือนในหนังสั้นหรือเปล่า ฉันมีกิจกรรมที่จะชอบปลดปล่อยทุกอย่างในเวลากลางคืน ใช่แล้ว หลายคนบอกว่างานอดิเรกของฉันเนี่ยแปลก แล้วมื้อเย็นนี้ฉันก็ตัดสินใจที่จะไปช้อปปิ้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ต แต่คืนนี้ฉันได้พบเจอกับปีศาจ มันเป็นประสบการณ์ที่สยองและน่ากลัวมาก และนั่นคือตอนตีสอง ผมกำลังจะไปที่ market นะครับ ไปซื้อของสำหรับมื้อเย็น มื้อเย็นทำไมมันมืดจังเลย ไม่รู้แหละ Go to the market ครับ Go to the market ซึ่งทางไหนคือ market วะ ไปทางนี้แล้วกัน วันนี้กินอะไรดีนะ สปาเกตตี้ดีหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นสปาเกตตู้ <laughs> อะไรคือสปาเกตตู้ครับ หรือว่าจะเป็นข้าวผัด ว่าใช่ สวัสดีครับ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับ อาจจะเป็นแค่คนมายืนเฉยๆ สวัสดีครับ ทำไมเราไม่ขับรถไปล่ะ หรือว่าบ้านเราไม่มีรถ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ อ๋อ เพราะว่ากิจกรรมยามว่างของเราเนี่ย คือการเดินตอนกลางคืนเหรอ ใช่หรือเปล่า ไปเรื่อยๆ แล้วซูเปอร์มาร์เก็ตกูอยู่ไหนเนี่ย ไกลเหลือเกิน market เฉยๆนะ มันอาจจะเป็นตลาดก็ได้ ตลาดตลาดจะมีอะไรบ้างนะปาท่องโก๋หรือเปล่าปาท่องโก๋จิ้มนมเอ้ยแต่มันมืดจังเลยอะ มืดไปแล้วนะเธอ เอ้ยใช่เหรอวะ กูต้องเดินตามเส้นอยู่นะเนี่ยเอ้ยเจอแล้วตู้ไปรษณีย์ <laughs> ไม่ใช่ ตู้โทรศัพท์ไปไม่ได้เหรอ ไม่ได้ด้วยครับ มันมืดไปหรือเปล่าเนี่ย ไปกันต่อก็ได้ครับ อ๋อเหมือนจะมีไฟแล้วเหมือนจะมีไฟแล้ว เอาละครับ แล้วผมก็ถึง market ในที่สุดสวยงามมาก บรรยากาศค่อนข้างน่ากลัวแต่เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับเข้ามาเลย พี่ชาย แล้วกูจะเอาอะไรล่ะ สำหรับมื้อเย็นนี้ผมจะกินอะไรดีมาม่าไหม กินมาม่าไหม ต้องดูก่อนว่าเศรษฐกิจประเทศเราเนี่ยมันเป็นยังไง <laughs> กูดูไม่ออกเลยว่าของในนี้มันมีอะไรบ้างเอาเป็นว่า พี่ไม่ได้ด้วยอ๋อหยิบไปเลยเหรอ อุ๊ย ฉันหยิบอะไรมา จ่ายตังค์เลยแล้วกัน
It was $1.81.
$1.81โอเคครับจ่ายตังค์ไปเลย ขอบคุณนะครับพี่ชายกูซื้ออะไร สวัสดีครับพี่ พี่ก็มา market เหมือนกันเลยครับ ใช่ไหม พี่ครับ พี่ครับ พี่มองผมเหรอ พี่มาซื้อของเหมือนกันปะครับ เอาไงดีล่ะงั้นไปแล้วนะครับพี่เจอกันครับ บ้านดีกว่าคนอะไรวะแปลกประหลาด เดินทางนู้นก็ไม่ได้นะกูต้องเดินแค่ทางนี้ทางเดียว เฮ้ยฉันเหนื่อยเกินกว่าที่จะวิ่งแล้ว งั้นกูก็เดินแล้วกัน กูต้องเดินตามเส้นนี้ไปใช่ไหมมืดก็มืดมืด อย่างน้อยก็อุ้ย เฮ้ยมันมาได้ไงอ่ะ พี่ครับ เพื่อนพี่อยู่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเปล่า ไปดีกว่า ไปดีกว่าไปดีกว่า มันต้องการอะไรวะเนี่ยเอ้ยจะถึงบ้านอยู่แล้วนี่ คงจะไม่ตามมาแล้วมั้ง โอ้ยแล้วกูซื้ออะไรมากินเนี่ยมาม่าหรือเปล่าอันนี้บ้านกูหรือเปล่าเนี่ยเข้าบ้านเลยได้ไหม ไม่ใช่ไม่น่าใช่นะดูแล้วเนี่ย บ้านเรามันไม่มีรถนี่นาไม่งั้นเราคงจะขับรถกลับบ้านไปแล้วเอ้ยไม่ใช่ขับรถไปซื้อของแล้วเฮ้ย กำแพงนี้มันมีด้วยเหรอทำไมผมไม่คุ้นชิน ว่าไป อันไหนบ้านกูเนี่ยกูจำบ้านไม่ได้แล้ว อะไรบ้านกูเหรอ เอ้ยแต่ว่าเขาไม่ตามมาแล้วนะ ก็โอเค อะไรอ่ะ โอ้ย พี่ ไม่ใช่แล้วแกต้องการอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอะครับมีข้อความด้วย เขามองคุณอยู่ ตลอดเวลา แม้กระทั่งตอนเรานอนอยู่ ตลอดเวลา หมายถึงไอ้นี่เหรอ แต่มันอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะมองผมหรือเปล่า น่าจะหมายถึงคนอื่นหรือเปล่าครับ ผมเข้าไปนอนที่บ้านได้ไหม นี่บ้านกูหรือเปล่าเนี่ย ใช่ด้วย เข้าเลยแล้วกัน คืนต่อมาครับ มีคืนต่อมาด้วยเหรอ กูต้องออกไปอีกแล้วเหรอ ยังคงเหมือนเดิมนะครับ เขามองคุณอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งตอนเรานอนตลอดเวลา อีกแล้วเฮ้ยแต่รอบนี้เหมือนเขาจะไม่ยิ้มหรือเปล่า ใช่ไหม โอ้มึงยิ้มอยู่นี่หว่า โหมึงทำหน้าปกติกูยังดูแบบไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ มึงยิ้มตลอดเวลามึงบ้าหรือเปล่า เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย ฮัลโหล แล้วกู อะไรอะ เหมือนเขาค่อยๆเดินมาหาเราหรือเปล่าครับ มีข้อความเขียนอยู่ด้วย อย่าให้ความกดดันนั้นมันหลอกลวงเราความรู้สึกและความต้องการมันต่างกัน อะไรวะหมายถึงอะไรเหรอ แล้วตะกี้เหมือนเขาค่อยๆย่องมาหาเราหรือเปล่าครับ ฉันเห็นหน้าวิ่งได้ด้วยรอบนี้กูวิ่งได้ด้วยโอ้ยวิ่งได้แสดงว่าไม่อะไรวะ โอ้โหติดกูเลยติดกูเลยกูต้องวิ่งไปไหนกูต้องวิ่งไปไหน โอ้ยเลือดกูลดด้วยเอาแล้ว โอ้โหติดวิ่งมาติดกูเลยเชี่ยเอ้ยเรามองไม่เห็นมองไม่เห็นอะไรเลยมองไม่เห็นอะไรเลย พี่ซุปเปอร์มาร์เก็ตซุปเปอร์มาร์เก็ตกูวิ่งเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยแล้วกัน โอ้ย โอ้โห โอ้ยมันมาแล้วไอ้นี่มีอะไร อะไรอ่ะกูหยิบอะไรมา กูหยิบมันใช่อาวุธหรือเปล่า มันมีคนตายด้วยครับไอ้คนขายของมึงตายแล้ว โอ้ยพี่คะ เฮ้ย